สวัสดีครับ พ่อแม่อ้ายน้องผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วนะครับลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ ไอดินอีสานนะครับไอดินถิ่นอีสานมามื้อนี้ก็ จะมา ปลูกแตงนะครับ ปลูกแตงกวาแตงร้านเฮาเนาะครับเนาะ นะครับจะพามาปลูกแตงกวานะครับมื้อนี้ หลังจากที่ ตีแปลงนะครับทำแปลงยกล่องยกล่องทำแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อระบบน้ำยังก็ นะครับทำแปลงเรียบร้อยแล้วต่อระบบน้ำก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เป็นการปลูกนะครับ ลงเม็ดนะครับลงเม็ดแตงนะครับเม็ดพันธุ์แตงนะครับ ครับ ระบบน้ำผมก็ได้ต่อนะครับ ต่อไว้เรียบร้อยนะครับ ใน คลิปก่อนๆนะครับ ต่อ ระบบน้ำเรียบร้อย มาขั้นตอน นี้ก็คลิปนี้ก็จะมาปลูกนะครับ มาปลูกแตงนะครับ ลงเม็ดนะครับ เราจะมาเบิ่งการปลูกแตงนำกันนะครับ ผมจะปลูกแบบใดนะครับปลูกแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับบ่ได้เทคนิค อิหยังมากมาย บ่มีเทคนิคการทางการเกษตร แบบนักวิชาการอิหยังเขาดอกครับ ปลูกไปแบบบ้านๆเฮาเนี่ยครับไทบ้านเฮาปลูกกันกินกันนะครับ ใหญ่ขึ้นมาก็กินนะครับมีได้หลายก็ขายนะครับ ครับหลังจากต่อระบบน้ำเรียบร้อยแล้วก็ ก็ต้อง รดก่อนครับ รดแปลงให้มันชุ่มแล้วก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงเม็ดปลูกนะครับ รดแปลงให้ชุ่ม นะครับ มันจะทำให้เรา ปลูกง่ายนะครับดินเราชุ่มนะครับ ปลูกง่ายกบง่ายนะครับ แล้วก็แตงเราก็จะ ออกงอกไวนะครับ ผมจะเฮ็ด ทำ ใส่น้ำรดแปลงให้ชุ่มนะครับ ให้ชุ่มทุกแปลงซะก่อนรดให้เรียบร้อยนะครับไปรอบหนึ่ง รดไปรอบหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็จะมาทำการ ลงเม็ด นะครับ ครับ ผม อันดับแรกผมจะใส่ ไม้นะครับไม้ผมจะเฮ็ดเป็นปลายสุ่มๆแหลมๆเนาะครับเนาะแหลมนิดนึงนะครับผมจะมาซักเป็นหลุมนะครับ มาแทงนะครับมาแทงเป็นหลุมไว้นะครับหลุม ตื้นๆประมาณบ่ถึงข้อมือหรอกครับประมาณนี้แหละครับลึก ประมาณข้อมือนึงหรือบ่ถึงข้อมือหรอกครับความลึกของของหลุมนะครับ จะห่างกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับแต่ละหลุมนะครับ ระยะแถวนะครับ นะครับ เมล็ดพันธุ์แตงผมครับ ก็ใส่ตาซ้อนแดงแล้วครับ แตงร้านตาซ้อนแดงแล้วครับ เคยปลูกแต่ ยี่ห้อนี้นะครับ พันธุ์นี้นะครับ ก็ นำเมล็ดพันธุ์ลงไปใน ในหลุมที่เรา ซักไว้ แทงไว้นะครับ ผมจะใส่ที่ที่สองเม็ดนะครับ ที่สองเม็ดต่อหนึ่งหลุมนะครับ สองเม็ดต่อหนึ่งหลุม เกิดดีนะครับ แตงพันธุ์เนี่ย ยี่ห้อนี้นะครับ เกิดดีนะครับ เกิดทุกเม็ดครับ เอา เกือบทุกเม็ดแหละครับ เกิด เขาคัดพันธุ์มาดีนะครับเนาะ ผมจะใส่ที่สองเม็ดครับ ต่อหลุมนะครับ แต่ไม่ใส่เกินนั่นนะครับ ระยะของแถวกับห่างกัน ประมาณ คือ แปลงหนึ่งผมเฮ็ดประมาณเม็ดหนึ่งก็คือ สองขอบของแปลงนั่นแหละครับ ผมจะปลูกที่เราจะเลาะขอบแปลงนะครับ แต่ละแถว ระยะ ห่างของ หลุมกับแต่ละแถวกับ ห่างกันระยะ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนี่นะครับ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับเนาะ จะมาปลูกจะมาปลูกที่กว่านั้นนะครับ แล้วก็จะมาห่างกว่านั้นนะครับ สามสิบ เซน สี่สิบ เซนผมจะปลูกประมาณนี้นะครับ กะเอาเลยนะครับ มันบ่ต้องไปใส่ตลับหมวกตลับเม็ดหรือไม้หยังมาวัดหรอกครับ กะเอาโลดในสายตาของเราประมาณสองคืบเนาะ ประมาณสองคืบมือเรานะครับ ก็คือโอเคเลยครับ ครับหยอดลงกบ เล็กน้อยนะครับกบบางๆนะครับ ดินกบบางๆนะครับ หยอดลงหลุมละสองเม็ดนะครับ ครับสองเม็ดครับกบบางๆนะครับ แล้วกบหนานะครับกบหนามันจะมันก็เกิดอยู่ครับ แต่มัน มันนั่นงอกออกมาจากดินนะครับ บางที่มันอาจจะเน่านะครับถ้ากบลึกเกินไปนะครับ เอากบบางๆนะครับ นะครับกบแค่นี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม มือนะครับ สามมือนะครับ ประมาณสามมือ แตงเขาจะ งอกนะครับ แตกงอกออกมา ช่วงมันออกงอก <coughs> แล้วผมก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกนะครับ เป็น อัปเดตเป็นระยะระยะไปนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมท่านพี่น้องติดตาม ไปนำกันนะครับ ครับหลังจากที่ ผมปลูกเรียบร้อยนะครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วผมก็จะทำการ รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับบัดนี้ เอาให้ชุ่มเลยนะครับเนาะ รดน้ำ วิธีการรดน้ำคือรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ตอนแลงก็รดนะครับทีนึง ตอนเช้าก็รดทีนึงนะครับ ช่วงเขาปลูก แรกๆนะครับ เพื่อเม็ดแตงเขาจะได้งอกเสมอกันนะครับ ดินเขาจะไม่ได้แห้งนะครับ ให้หดวันมือละสองเทียนะครับเช้าแลงนะครับ การรดน้ำนะครับ รดมือละสองเทียเช้าแลงนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับในวิธีการปลูกนะครับปลูกแตงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือรดน้ำครับ ครับมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับเนาะบัดนี้ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องไอดินถิ่นอีสานนำแน่ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจงจากกันเพียงแค่นี้นะครับ